จุ่มขึ้นมา
บ่เห็นหง สอนจะเข้าก่อน
รอยเจ็บเลยล่ะพ่อ
เดี๋ยว สอนจะเข้าก่อนเลย มันไปใส่บุญ ออกมาสอนพี่น้องพอได้กินอยู่ พ่อแล้วล่ะ ปลาคอน้อย พ่อได้กินอยู่ดอกพี่น้องมาขอดป่าอยู่สาร หน่อยเนาะ ปลาข้อน้อย พ่อได้ป่นได้แกงพี่น้องเอ้ย บ่เอาหลายไปแต่ขอดเทียมไหม ปลาปลาปลาเนาะค่ะ ตอนน้ำในสานี่ก็เริ่มแห้งอยู่ค่ะเริ่มขอดอยู่ มื่อนี้ออกมาหน้าจ้ะ ออกมาซอมมังหน้าเนาะหลังจากลูกกลับไปแล้วเนาะค่ะ ลูกกลับไป เมืองนอกแล้ว ออกมาซองเมืองหน้าเนาะ ก็ได้ของกินกลับบ้านอยู่ค่ะ หุงเมียไว้ถ้าตำมากระถินมะเขือเนาะค่ะเนาะ ออกมาซองเมืองหน้า ย่ำแรงย่ำแหงกับปันนี่แหละพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ ปลายุค่า ต่อไปหันกับที่แม่นสวนหวายเล็กน้อยกับปลายุค่าหน่อยเนาะค่ะ อันนี้ก็สวนอ้อยล้าน วิถีชีวิตชาวนาเนาะค่ะเนาะมันบ้าน อีสานก็ไม่มีอะไร มีแต่หาอยู่หากินทำสวนเนาะค่ะ สวนยางสวนอ้อยสวนมันค่ะพี่น้อง จบคลิปแต่แค่นี้ก็ได้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ ทงหน้าย่ามแรงพี่น้องเอ้ย ย่ามแรงย่ามแหงเนาะ ทางบ้านป้าไพนี่คันว่าแหงกับแหงอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง อีสานเหนือตอนบนนี่ แห้งแหง จังว่าออกมาหน้าเนาะก่อนระวัง สิได้มาเวียน เอารถมาเบิกออกเนาะค่ะ ย่านไฟ ปลาอยู่ค่ากำลังงามพี่น้อง เย็นดีพี่น้องเอ้ยอีทงอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ อืม ลมพัดมา เย็นสบายดีข้างนี้ก็สิเป็นสวนอ้อยเนาะค่ะ สวนอ้อย ที่ของพี่สาวเนาะ ให้เขาเซาปลูกอ้อยค่ะพี่น้อง ค่ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ออกมาหน้าเนาะค่ะปลาก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะแนวแม่กิน ไม่ปนไม่แกงแล้ว แล้วก็ติดปักฮงก็ได้เมื่อตำน้ำเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนี่ก็สิได้กลับละค่ะพี่น้อง กลับบ้านละค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งกันทุกหูทุกคนเด้อค่ะเด้อทุกบ้านทุกซอง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามา รับชมเขามาติดตามถ้าป้าไพ่เขาไป เบิ่งบ่ทันก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวก็ไปดอกค่ะ เดี๋ยวก็ไปค่ะเดี๋ยวก็ตามไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายจ้าขอบคุณค่ะ